เจ็ดสิบ แล้วใส่ธนูอะไรดีอ่ะไปดูที่ guidebook นะครับ มันจะมีธนูที่เล่นได้ตอน เจ็ดสิบ เนี่ยมันอยู่ สาม สายอ่าก็คือธนูปู ธนูดำ ธนูขาวอ่าก็คือ Ezion Wing ครับผม แล้วก็มาลังโด มาลังโดแคป แล้วก็ Torch of Desolation ออกเสียงยากจังเลย ถามว่า สาม ธนูนี้แตกต่างกันยังไง อยู่ที่ว่า stat คุณเป็นยังไง มันจะได้เลือกเล่นธนูถูก เล่นธนูไหนก็ได้ สาม ธนูนี้ขึ้นอยู่กับลักษณะการเล่นของคุณ stat คุณ และแต่ละสายตาย โอเค เดี๋ยวค่อยมาอธิบายใหม่ สอนคำนวณค่า luck นกออกหน่อยครับ อ่า luck สามนกออกหนึ่งครับ มาดูกันครับผมสำหรับธนูทั้ง สาม แบบว่าคุณเหมาะสมกับธนูอะไรมากที่สุด ธนูที่เราจะได้ใช้ในช่วง เจ็ดสิบครับผม ส่วนใหญ่แล้วใหญ่ๆเลยนะครับ จะมีอยู่แค่ สาม ธนูนั่นคือธนูดำธนูขาว ธนูปู การที่เราจะดู สาม ธนูนั้นครับผม เรามาดูค่าข้างหลังก่อน เอ้ยเรามาดูค่าตัวนี้ก่อนว่าเราควรเล่นธนูอะไร อ่า เอ เอส พี ดี สูงหรือยัง ถ้า เอ เอส พี ดี สูงแล้วก็มาเล่นธนูปูธนูดำ ถ้า เอ เอส พี ดี ยังไม่สูงก็มาเล่นธนู Ezion อ่าสำหรับคนที่ เอ เอส พี ดี ไม่สูงครับผม หรือถ้าใครค่า cri สูงแล้วครับผม อัตราการออก cri อันนี้คืออัตราการออก cri นะครับ อัตราการออก cri ก็ไปเล่นธนูปูได้ อ่า เล่นปูก็จะเก่ง ถ้าใครแบบว่าทั้งสองค่ามีหมดแล้วก็สามารถเล่นธนูดำได้เช่นกันครับผม คราวนี้ข้อแตกต่างระหว่างสามธนูที่คุณจะเลือกเล่น อ่า มาดูที่ไกด์นะครับ ข้อแตกต่างระหว่างสามธนูที่คุณจะเลือกเล่น เออ แบบว่า เอ้ยพี่มีผมมีค่าพวกนี้ผมไม่รู้จะเล่นอะไรดี สมมุติใครที่ เอ เอส พี ดี ยังไม่สูงและต้องการที่จะเล่นสาย เอ เอส พี ดี นะครับ อ่า ก็มาเล่นที่ธนูขาว Ezion Wing Ezion Wing ครับผมจะบวก P Attack ที่ สองร้อยยี่สิบห้า หน่วยครับผม และก็ขนาดการโจมตีมีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะปล่อย Effect Ezion Blessing มันทำให้ เอ เอส พี ดี เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์มีผลต่อเนื่อง เจ็ด วิครับผม แล้วก็ P Attack เพิ่มขึ้นเท่ากับ เอ เอส พี ดี ปัจจุบันคูณด้วย ยี่สิบ ซึ่งตรงนี้ไอ้คูณด้วย ยี่สิบ เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่ามันคูณยังไง แต่มันบวกน้อยมาก บวกธนูแตกจะหายไหมครับ ไม่หายครับ ต้องตีแก้แตกครับ อ่า อาศัยความแรงจากนกออกอะไรพวกนี้ ให้มาเล่นที่ Ezion Wing เพราะว่าเราจะทำ เอ เอส พี ดี ให้ได้มากที่สุด ยิ่งเรายิงไวนกยิ่งโฉบบ่อย จะเป็นธนูเริ่มต้นสำหรับคนที่จะเล่นสาย เอ จี ลักใครที่ เอ เอส พี ดี เยอะแล้วไม่ต้องเพิ่ม Ezion Wing ให้ไปเล่นธนูดำหรือธนูปู โอเคพี่ผม เอ พี ดี ห้าร้อย แล้ว แต่ผมผมไม่ได้อันนี้ ผมไม่ได้ใส่ Ezion Wing ผมกินยา ผมกินยาแล้วผมไม่เอา Ezion Wing เพราะว่า เอ เอส พี ดี ผมเยอะแล้ว ไปเล่นดำกับปู แล้วผมจะเลือกยังไงว่าผมจะเล่นดำหรือผมจะเล่นปู การที่เราจะเลือกดำหรือปูให้เราไปดูก่อนนะผม อ่ะปูบวก cri damage อยู่ที่ถ้าตีบวกสิบนะครับปูบวก cri damage อยู่ที่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์และบวก cri สิบหน่วย แล้วก็ไปดูธนูดำธนูดำนะครับผมลบฮิตถ้าตีคนธนูดำจะค่อนข้างเสียเปรียบหน่อยเพราะว่าสำหรับคนที่ เอ จี สูงๆแล้วอ่ามันจะตีไม่ค่อยโดนเพราะฮิตมันลบไป ห้าสิบ ธนูดำจะเป็นธนูที่บวก P Attack ที่ Refine บวกสิบอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเท่ากับว่ามี P damage มาตรงๆเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ P damage แตกต่างจาก P attack ตรงไหน P attack คือบวก attack ตั้งต้น P damage คือบวก damage ปลาย นี่คือ P Attack โอเคนะครับ แต่ธนูดำบวก P damage ปลาย นั่นเท่ากับว่าค่าตั้งต้นคูณอะไรเสร็จสับแล้วค่อยเป็น P damage ปลาย มันไปบวก P damage ปลายอีกรอบนะครับ เสร็จแล้วใครที่อยากเล่นธนูปูอ่ะถ้าผมอยากเล่นธนูปูกับพี่มีเงื่อนไขอะไร ธนูปูมีเงื่อนไขที่สำคัญนะครับผมดังนี้ เวลายิงธนูปูบังคับออก critical เท่านั้น เพราะว่า damage มาจากการ critical เห็นไหมครับ damage มาจาก critical critical damage บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ตีบวกสิบ critical damage บวก แปดเปอร์เซ็นต์ luck รวมหน้าหลังบวก เก้าสิบเก้า นะครับ luck รวมบ้างหน้าหลังมากกว่า เก้าสิบเก้า cri damage บวกอีก สิบเปอร์เซ็นต์นั่นหมายความว่าถ้าคุณยิงออก damage ขาว คุณจะไม่ได้ cri bonus คุณจะไม่ได้ attack bonus ใดๆทั้งสิ้น นั่นเท่ากับว่าคุณยิงฟรี ไม่ได้บวกอะไรเลยยิงปกติแบบไม่ได้บวกค่าหาเหวอะไรเลยครับ ไม่ได้บวก P attack ไม่ได้บวก P damage ไม่ได้บวกอะไรเลย คุณต้องยิงติด critical เท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วใครที่จะใช้ธนูปูบังคับเป็น cri ที่สูงมากอืม cri สูงก็คือบังคับ cri ร้อยครับ บังคับ cri ร้อยธนูปู ใครที่มี cri ร้อยแล้วสามารถเล่นได้ cri ร้อยไม่ได้หมายความว่าอย่างนี้นะครับ อันนี้คือ cri นะ cri บวกสิบนะ ใครที่ cri ตรงนี้ค่อนข้างที่จะสูงมาก ตรงนี้นะครับ หา cri ตรงนี้นะ ใครที่ cri ตรงนี้นะครับ สูงมากหรือเป็น เก้าสิบ เป็น หนึ่งร้อย สามารถเล่นได้ แต่ cri หนึ่งร้อย ถามว่าเล่นกันไหมก็ไม่เล่น เพราะอะไรล่ะครับ มีโอกาสไม่ออก cri เฮ้ยพี่ cri ผมดันไปร้อยแล้วอะทำไมมันไม่ออก cri เพราะว่าอย่าลืมว่าคู่ต่อสู้นะครับอ่าคู่ต่อสู้หรือศัตรูหรือ monster จะมี cri def cri def คืออะไรครับ cri def คือลดอัตราการออก cri ของคู่ต่อสู้เมื่อโดนยิงถ้ามียี่สิบสี่เรามีร้อยแสดงว่าเราโอกาสติด cri อยู่ที่ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ถ้าเรามี cri ร้อยนะครับถามว่า เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์เพียงพอในการยิงไหมยิงสี่ดอกติดสามดอกพอเปล่าถ้าใจคุณคิดว่าพอก็เล่นได้ถ้าใจคุณคิดว่าไม่พอก็ไปเล่นธนูดำดีกว่าเพราะฉะนั้นแล้วคนที่อยากดันอยากเล่นธนูปูครับผมเขาจะทำ cri ตัวนี้นะครับเอา cri ตัวนี้นะดันว่าอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบอ่าหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบเล่นได้ครับอืมเพราะว่าถ้าไปหัก cri def ของคู่ต่อสู้แล้วก็น่าจะประมาณเอ้ยโอเคไอ้บ้านี่มี cri def อยู่ที่ประมาณยี่สิบนะยิงออก cri ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างนี้เล่นได้ครับธนูปูธนูปูส่วนใหญ่จะเล่นสาย sharpshooting เพราะว่าสาย sharpshooting นั้นมันจะไปบวกไอ้นี่ครับมันจะไปบวกอ่าบวก cri ใช่ไหมครับเนี่ยมันจะบวกค่า cri อีกยี่สิบแต้มเพราะฉะนั้นมันจะดันค่า cri ได้เลยเล่นสาย sharpshooting ได้ครับแล้วก็เฟืองเฟืองสำหรับเฟือง sharpshooting มันก็จะมีด้วยเพราะฉะนั้นแล้วใครที่จะเล่นสายธนูปูเล่นสาย sharpshooting สบายแต่ไม่ได้หมายความว่าชะไม่ได้หมายความว่าธนูปูเอาไปยิงปกติไม่ได้นะครับธนูปูยิงปกติได้ด้วยเพียงแค่ว่าไปดัน cri ไปดัน cri ให้มันเยอะๆหน่อยแค่นั้นเองน่าจะหมดแล้วมั้งสามธนูเออว่ามีอะไรบ้างแล้วก็พอเลเวลแปดสิบมันจะมีธนูใหม่มาครับตอนเลเวลแปดสิบมันจะมีธนูที่ชื่อว่าธนูอูตัวนั้นเล่นสายนก cri ร้อยเปอร์เซ็นต์อธิบายสัตว์เลี้ยงถือเคียวหน่อยครับ skill สัตว์เลี้ยงถือเคียวครับไม่เป็นไรมากครับถ้ามาติด cri เราได้เลือดห้าสิบถึงหกสิบ ห้าสิบถึงหกสิบผมมีวิธีทำธนูไว้แล้วครับว่าเลือกธนูแบบไหนลองไปดูได้ครับคลิปนะอ่าธนูนี่ใช่ไหมครับวิธีการสร้างธนูห้าสิบแล้วก็สายไหนเลือกใช้ธนูอะไรตอนห้าสิบผมทำแล้วฮันนกอ่าจะมีฮันนกฮันเอจิล้วนสายฟรีเติมศูนย์บาทเลเวลหกสิบห้าทำ เอ เอส พี ดี อะไรประมาณนี้เราทำให้ดูหมดแล้วเนาะอ่ะโดยคร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับสำหรับสามธนู very good well well.